ไปดูบรรยากาศความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ สาม ฝ่ายอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสกันบ้างนะคะ ร่วมสนับสนุนกิจกรรม กิจกรรมในการปฏิบัติศาสนกิจค่ะ ในเดือนรอมฎอนของพี่น้องมุสลิมในพื้นที่นะคะ มอบอินทผลัมค่ะ รวมถึงน้ำดื่มไว้ให้พี่น้องประชาชนนะคะ ไว้ละศีลอดค่ะ นายวุมิติ อำนักมณีนายอำเภอระแงะพร้อมด้วยพันเอกสุรศักดิ์พึ่งแย้มผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า และพันตำรวจตรีบรรณกรภูมิสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรระแงะนำกำลังพลจิตอาสาและชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนร่วมมอบอินทผลัมและน้ำดื่มให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรค่ะในเส้นทางบริเวณหน้ากองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเพื่อไว้รับประทานละศีลอดในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้นะคะด้วยการถือศีลอดค่ะเป็นหนึ่งในห้าประการหลักปฏิบัติของศาสนาอิสลามทั้งนี้นะคะก็ได้กำหนดแผนการมอบอินทผลัมในทุกวันอังคารวันพุธวันพฤหัสค่ะของสัปดาห์ตลอดห้วงเดือนรอมฎอนนี้เลยทางด้านของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า ก็บอกด้วยนะคะว่าตามข้อสั่งการของพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ค่ะก็ได้เน้นย้ำการควบคุมพื้นที่ไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงซึ่งทางหน่วยค่ะจะมีกำลังเจ้าหน้าที่นะคะทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยโดยเฉพาะในห้วงเวลากลางคืนค่ะก็จะเห็นพี่ๆทหารนะคะในหลายพื้นที่เลยค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนอย่าได้ตื่นตระหนกทางด้านของจุดตรวจต่างๆในห้วงเวลากลางวันนะคะก็จะมีการตรวจปกติส่วนช่วงเย็นค่ะช่วงเย็นนะคะเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนเป็นจุดอำนวยความสะดวกในการเดินทางไปละหมาดนั่นเองค่ะ